วู้ฮู้ กระตักกระตักกระเติงเพลงนี้ปะ
เพลงนี้แหละ
ไม่ใช่ไม่ได้เข้ากันเลยเนี่ย
ก็ไม่เข้ามาสิ มาฉันถามหน่อยดิเพลงกระตักกระเติงทำไมมันสั้นจัง
เขาคิดออกแค่นั้นตอนนั้น
อ๋อเหรอ
ใช่คิดออกแค่นั้น
เขานี่หมายถึงใคร
เพชรเพชรพี่เพชรพุทธิพงศ์
อ๋อเหรอ ผู้กำกับคิดออกแค่นั้นเลยเหรอ
พี่เพชร แค่นั้นกระต้ากระต้ากระเติงมันมีแค่นั้นแล้วเขาก็ไปแต่งเนื้อเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีแต่งเนื้อครบอีกทีหนึ่งปล่อยให้กับทุกคนได้ดูพี่คิงกับพี่ออฟแต่ง
อ๋อโธ่ จบเลย อ๋อเหรอ
จริงปะเนี่ย
เต็มเพลงเพลงกระต้ากระเติงเต็ม
เวอร์ชันเต็ม ครบนะ
ครบ
ครบแล้วห้ามเลิกนะ
เลิก
เอ้ย ไม่มีเยอะแยะกับเราเลยนะ โอ้แล้วฮะ
<laughs>
แนะนำตัวหน่อยแนะนำ
อ่ะ แนะนำตัวหน่อยอ่ะสวัสดีทุกคนนะ
ไม่อันนี้คือไลฟ์แล้วใช่ไหม
ไลฟ์แล้ว สวัสดีทุกคนนะครับ มาแล้วนะฮะอ่ะไลฟ์ที่ทุกคนรอคอยเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ
ครับ ครับ
ทักทายคุณผู้ชมหน่อย
อีพีนี้ก็เป็น อี พี สุดท้ายแล้ว
ไป รีบไปไหน
ยังไม่จบอ่ะยังไม่จบนะ
ยังไม่จบ
เพิ่ง อีพี
เพราะว่า
แปดเก้าเอง
ใช่เออ
สุดท้ายของอาทิตย์สุดท้ายของอาทิตย์สุดท้ายของ
เก้าเก้า
อ่าใช่เพราะวันนี้วันอังคารแล้วเนาะ
อาทิตย์ อ่าในบางคราวแล้ว
โอเคอ่ะทักทายคุณผู้ชมหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ มุกมุกดานลินลักษณ์นะคะ รับบทเป็นโฉมโสภาค่ะ
วู้ ที่แม่ปวดท้องตลอดเวลา
ครับผมทักทายทุกคนที่เข้ามาชมกันนะครับทั้งหมด สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด คนนะฮะ
เกินเหตุ
จริงปะเนี่ย
นะ
ไม่จริงใช่พันกว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่อย่าเพิ่งนะทำไมยอดไลฟ์เราคนดูน้อยกว่ายูโรไลฟ์ฉันไม่ได้นะฉันไม่ยอมนะ
ดึง ดึงยูโรเข้ามาสิ
อ๋อเออจะต้องหลอกล่อ
ไม่ได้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 มันยังเป็นความลับอยู่มันอยู่ห้องข้างๆเนี่ยมันมันเป็นความลับอยู่
อ๋อเหรอ
มันยังเปิดตัวไม่ได้
อ๋อใช่วันนี้หลายคนเนี่ยมาช่องแต่บอกไม่ได้ว่าทำอะไรกันนะ
ใช่ ใช่ใช่
มันลับขนาดนั้นเลยเหรอ
เราอย่าพูดเลยเดี๋ยวมันหลุด
รับรับ
กลัวกลัวเหรอ
เด้
โอเคได้ไม่พูดไม่พูด
เรื่องใหญ่เลยนะ
ความลับสุดยอด
งั้นพูดถึงละครเราดีกว่านะฮะ เธอเบาเพลงหน่อยได้ไหม ขอโทษ อ่ะเฮ้ยอย่าเพิ่งก่อนจะไป feedback วันนี้มีของแจกนี่เออพูดถึงของแจกอ่ะพี่เข้มมีมุกดาพี่ฝากไมค์หน่อยนะฮะ
ได้ครับ
วันนี้เดี๋ยวเรามีของมาแจกด้วยนะคะทุกคนเป็นนี่โปสเตอร์ละคร
โปสเตอร์พร้อมลายเซ็นของทุกคนใช่ไหมคะ
เอออุ๊ยสวยเหมือนตัวจริงอยู่นะ
ไมค์มันดังไหมเนี่ยทำไมไม่มีขีดไม่มี
ดังสิ
ขึ้นอะไรเลย
อ่ะ
ดังได้ยินปกติใช่ไหม
ดังดัง
เธอลองสิปกตินี่ไงสัญญาณคือมันดังอยู่
ดัง
เออเธอลอง test สินะฮะอ่ะนี่มีโปสเตอร์อย่างนี้นะฮะที่น้องๆเซ็นมาแล้วรวมถึงไดอารี่จากช่องเจ็ด เอช ดี
ครับ
อ่านี่เธอเธอมีกันหรือยัง
นี่ค่ะ มีแล้วอ่ะ
มีแล้วนะ
เอ๊ะ
ยัง
เอ๊ะ
ยัง
ส่วนใหญ่จะ
เล่มใหม่เล่ม
ยังยัง
จดอะไร
ใหม่ยังไม่มีค่ะ
เออนี่เดี๋ยววันนี้จะให้เป็นเซตเลยนะฮะทั้งหมดห้ารางวัลด้วยกันง่ายๆเลยนะฮะเพียงแค่คุณคอมเมนต์เข้ามานะฮะว่าคุณประทับใจฉากไหนในละครเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซมากที่สุด ความเห็นที่โดนใจทีมงานนะคะก็จะรับเซตนี้ไปเลยห้ารางวัลเดี๋ยวเข้มกับมุกดาเซ็นสดๆให้ไปเลย
เออ
เอออ่ะถ้าถามเข้มมุกดาประทับใจฉากไหนมากที่สุด
ไม่อันนี้ใครอ่ะ
อันนี้บิ๊กไง ลายเซ็นบิ๊กกฤษดาใช่
จริงเหรอ อ๋อนี่ไง บี ไอ จี
อ๋
เขาจะเป็นหน้า
แต่ว่าเป็น
อ
คน
ยิ้ม
เนี่ย
เออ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 
เธอต้องไป create ลายเซ็นเธอให้มันแบบว่าน่ารักน่ารักหน่อยอะอย่างเงี้ยเธอหอหีบใหญ่เลย
ใช่
เออ
คือคือจบออกมาก็แปะกันผีได้อะ
กันผีเหรอเป็นยันเหรอโอ้ถึงว่าตักอังคณาเข้าตรงนี้ไม่ได้เลยกันผีกันผีค่ะเออ
ใช่ เป็นยันกันผี อ๋อต่อไปเขาจะเป็นพิธีกรคู่คุณใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
คุณตั้งอังคณาเขาจะไปสดๆบทไม่มีใช่ไหม
จริงเหรอ
จะไปสดๆบทไม่มี
พิธีกร คู่ใช่ไหม
คู่เลยนี่
อ๋อต้องรอติดตามอันนี้เซอร์ไพรส์กว่า
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เพราะว่าเขาชอบอยู่กับดาราชาย
นะฮะกลับมาที่เรื่องของเราฮะ
อ่ะกลับมาที่เรื่องของเรา
ครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวมอบให้นะครับพิมพ์เข้ามานะฮะว่าคุณประทับใจฉากไหนมากที่สุด
ครับผม ของของของ
นี่มีไวเลสอยู่แล้ว
ครับของพี่นิวมีไหมเนี่ย มีอยู่แล้ว
ไม่มีฉัน
มีไวเลส
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
จริงปะเนี่ย
อ๋อ
อันเดียวเสี่ยวทุกคน
โอเค เราเรามีบริการโยกฮะ
โยกโยก
โยกให้
อ่ะถ้าถามฉากประทับใจเข้มประทับใจฉากไหนละครเรื่องเนี้ย
หลายฉาก
หลายฉากแสดงว่าคิดไม่ทัน
ไม่ใช่มันมันหลายฉากตั้งแต่ต้นตั้งแต่ต้นเรื่องมาเนี่ยทุกคนก็จะได้เห็น หลายๆมุมของป๋านินเหมือนกัน
เออ
ทั้งอยู่บ้านไร่ก็จะมีมุมที่รู้สึกว่าเป็นหัวหน้าเอ่อหัวหน้าแก๊งก็สามารถดูแลลูกน้องได้ดูแลเพื่อนฝูงหรือว่าดูแลดูแลคนในเอ่อจังหวัดตำบลบ้านเกิดตัวเองได้
ครับ อ่ะ เออ
พอเข้ามาอยู่ในบ้านของแม่ยายก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างได้เล็กๆน้อยๆแล้วก็มีหลายๆอย่างที่แสดงออกถึงความเฉลียวฉลาดของเขาด้วยอะไรเงี้ย
โอ้โหสุดยอด
ซึ่งซึ่งซึ่งถึงถึงบอกว่ามีหลายฉากที่ประทับใจ
เออ
เพราะทุกฉากเราเล่นสุดทุกฉากอยู่แล้ว
อืมนะฮะแล้ว
สนุกทุกฉาก
เราก็จะบอกว่าเป็นละครที่เราได้เห็นอีกมุมหนึ่งของเข้มเหมือนกันนะเขาก็จะเป็นคนบอกว่าดูแบบดูเคร่งขรึมและพร้อมจะไฟอ่ะให้กับคนที่เขารัก
อ่า อ่า อ่าฮะ
แข้งขึม
เออ เออมีความเคร่งขรึมอยู่บ้างอะอยู่บ้าง บางซีนบางซีน
อ๋อมุกหาไม่เจอหรอกเพราะหายาก
อ๋อ
อ๋อเหรอ บางซีนยังมีอยู่นะฮะอ่ะมุกดาล่ะมุกดาชอบฉากไหนจ้าละครเรื่องนี้
ตอนนี้เหรอชอบซีนตกน้ำค่ะ
เออ เมื่อคืนเหรอเอ
ใช่ซีนเมื่อคืน
อแอปหรือเปล่าหนูโฉมอ่ะ
เป็นฉากที่ประทับใจมาก
เพราะอะไรอ่ะโอ้ฟังจากน้ำเสียง
น้ำเย็นมาก
อ๋อเหรอ
น้ำเย็นมากแล้วผมต้องถอดเสื้อลงอ่ะ
เออ
แล้วถ่ายกันอ่ะปากก็สั่นพูดก็ต้องพูดอ่ะ
เออ
แล้วเย็นมุกยังไงต่อวะ
แล้ว ใช่ คือนับห้าสี่สามสองก็คือเนี่ยปากสั่นนี่ก็สั่นเพราะว่าตอนนั้นน่ะเป็นช่วงที่อากาศเย็นพอดีแล้วก็บวกกับเราถ่ายตอนเช้าปะเช้าแบบไม่ไม่เช้ามากแต่ก็เช้าอะค่ะมันเลยน้ำ
เออ อ๋อ อ่า
อากาศมันเย็นอากาศมันเย็น
เย็นกว่าปกติ
อ่ะอย่าเพิ่งนะสรุปเช้าหรือไม่เช้า
อากาศมันเย็น
เช้าปะ
สายสายแหละประมาณสายสาย
ไม่ไม่เช้ามากแต่ก็เช้า
แต่เย็นอะ
อ่ะแต่เย็น
อ๋อช่วงเย็นถ่ายช่วงเย็นเลยวันนั้นอ่ะ
ไม่รู้
อ่ะสรุปถ่ายเย็นหรือถ่ายเช้า
เย็นถ่ายเย็นถ่ายเย็นเพราะว่าซีนต่อไปเป็นซีนขึ้นนั่งร้านละ
อ่ะโอเค เออ
แต่น้ำมันยังเย็นอยู่ใช่แล้วหนูก็ลงไปหนูก็
ขึ้นห้างละ เย็น ยิ่งช่วงเย็นอ่ะยิ่งหนาว
อ่ะแล้วสรุปตอนเช้า
หนาว
ช่างมันเถอะเอาเอาเป็นว่า
<laughs>
เอางี้มันเหมือนแบบผมเพิ่งโดนต่อเออผมเพิ่งโดนต่อต่อยมา
อ่าอ่าอ่า
ต่อยนานยังเพิ่งต่อย
เออเออนะ
อ้าวแล้วต่อยนานยังเพิ่งต่อยอ้าวสรุปว่าอะไรต่อยต่อต่อย
เออเพิ่งต่อยเออโอเค เออ
แล้วต่อยนานยังเพิ่งต่อยสรุปว่า
เพิ่งต่อย
นี่ก็เหมือนกัน น้ำตอนนั้นเย็นไหมเย็นครับเล่นตอนไหนตอนเช้าอ้าวสรุปว่าเล่นตอนเช้าตอนเย็นเล่นตอนเช้า
เออ เออตอนเช้าเออ
น้ำเย็นไหมเย็น
เย็นเออ
มันคืออย่างนี้
เออแล้วสรุปมุกดาคิดว่าเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็น
ตอนเย็น
อ่าตอนเย็นอ่าโอเคเออดีมากนะฮะเอย
อ่า มันซึ่งมันหนาวแล้วตอนนั้นอ่ะ ผมรู้สึกว่าเลือดในร่างกายผมกำลังจะเกาะเป็นตัว
โอ้โหหรอ
เพราะมันเย็นมากจริงเย็นมากจริง
คือตอนนั้นเนี่ยเข้มโดนอะไรไม่ได้เลยนะกระตุก
เออเออ หรอ
สั่นแบบสั่นอะคือเพราะมันเย็นมากใช่
อ๋อเพราะมันหนาวมากเนาะ ไม่แล้วท่ากระโดดลงไปในน้ำตกเมื่อคืนเนี่ยถ้าใครดูนะ แบบลงไปแบบจริงจังมากเลยอะน้ำกระจาย
ผมบอกว่า ผมถามพี่เวสพี่เวสพี่พุ่งเหลาเท่ๆไปพี่ไม่เอาอ่ะ <laughs> เอาแบบลบปกติ
เออ
ปกติยังไงวะ ไอเราก็พยายามหาท่าที่มันปกติมากที่สุดก็คือวิ่งอ่ะก็คือวิ่งลงแล้วพอดีว่าไอ้ตรงก่อนลงอ่ะมันเป็นโคลนที่ลึกมากลงไปอ่ะ
เออ
มันก็ สุดขาเราพอดีแล้วมันไปต่อไม่ได้มันก็ดึงเรากลับดึงเรากลับก่อนจะไปถึงเขาก็ใช้เวลาหน่อยอะไรเงี้ย
เออ เออ เออนะฮะอ่ะแต่มีคนบอกว่าชอบฉากที่ป่านินพูดภาษาอังกฤษค่ะทุกคนอึ้งไปเลยเน
ใช่
่
ไม่ใช่ครับทุกคนอึ้ง ผมก็อึ้ง
อึ้ง ทำไมอ่ะ
พูดได้ยังไง
เธอท่องนานมา
ท่องอยู่สี่เดือนเป็น
โอ้สี่วันเลยเหรอ
ฉากนี้เนี่ยอย่างที่บอกก่อนหน้านี้แล้วว่าเป็นฉากที่ผมเครียดมากที่สุด
เออ
เพราะว่าค่อนข้างที่พูดยาวจริงๆอ่ะมียาวกว่านั้นอีก
อืม
มียาวมากอะไรเงี้ยแล้วพูดเราก็ค่อนข้างที่จะเครียดเพราะว่าบางเรากลัวว่าสำเนียงเอ่ยศัพท์เอ่ยภาษาเอ่ยกลัวมันไม่ถูกต้องอะไรเงี้ย
ดูเท่าไหร่แล้วอะ
อืม คนดูพันสี่
ใช่แล้วกลัวกลัวเรื่องศัพท์พันสี่เนี่ยจะมีคน
ทำไม
ฮะ
เคิร์มเหรอเคิร์มเหรอเออนะทำไมแน่
เราก็กลัวเราก็เตรียมตัวนานแล้วพอใกล้วันเขาก็เปลี่ยนเปลี่ยนเรื่อยๆเปลี่ยนเรื่อยๆเราก็ต้องจำใหม่จำใหม่จำใหม่เรื่อยๆไปอยู่หน้าเซตก็เปลี่ยนใหม่อีก
เป็นคำพูดนะประโยคนั้นนะ
เพราะว่าคนที่เข้าด้วยที่เป็นไมเคิลเนี่ย
เออ
เขาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษพอดี
อ๋ออ่ะแต่ก็ดีจะได้มีเทรนเนอร์นะฮะ
เขาก็เลยจับออกใช่ครับก็เลยได้ได้เรียวๆตรงนั้นเลย
อืมนะสำเนียงเขาเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
สดๆตรงนั้น
ดีอะ
มุกดา
ดี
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 ดีเก่งแบบเข้มเข้มเก่งแล้วเห็นความพยายามของเขา
เอาเก่งนะ เออใช่ไหมอ่ะก็เป็นอีกเรื่องที่ยากเนาะ
เออ ใช่ใช่ ตอนถ่ายก็ไล่ทุกคนออกบอกพี่เพชรถ้ามีคนอยู่ผมก็ไม่ถ่ายพี่
ทำไมอ่ะ
มันกดดันไง
เขาปุ๊บเลยเลยเออเออเข้าใจเข้าใจ
กดดันกดดันแค่ภาษาไทยพูดกับคนเยอะๆเราก็เกรงแล้วถ้าถ้าให้เรารับบทเป็นมันแบบเป็นพิธีกรพูดต่อหน้าคนอื่นเยอะๆเกรงนะ
ใช่เพราะว่าเวลา ใช
เออเออเออ่เออ
ยิ่งมาเป็นภาษาอังกฤษอีกบอกพี่เพชรผมขอนะครับพี่ ถ้าอยากรับเรื่องจริงๆให้ทุกคนออกไปก่อน
เออ
เซอร์ไพรส์กว่านั้น
ทำไมจ๊ะ
พี่เพชรให้ทุกคนอยู่พูด
อ้าว
ผิดถูกพูดไปก่อน
เหรอ
เพราะต้องมันต้องร่วมกับภาพกว้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องต้องจำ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 ก็ผ่านมาได้ครับ
อ่ะก็จริงมันต้องมีหลายกล้องเนาะ คุณไม่บอกอาจารย์คุณให้ train อาจารย์ยูโรอ่ะเขาพูดภาษาอังกฤษในไลฟ์เยอะมากฮัลโหล say hello แบบแฟนต่างชาติเยอะแยะไปหมดเลย
เออ
จริงเหรอ
ไม่แล้วทุกทุกวันนี้เขาเขาเปลี่ยนมาแล้ว
เขาเปลี่ยนไปแล้วเหรอ
ครับตั้งแต่
ในทางที่ดีขึ้น
ตั้งแต่สามีชั่วคืน
เออ
คนดูสองแสนกว่า
โอ้ยมั่นเลยเหรอหลวงปู่มั่นเข้าสิงเหรอ
ทุกวันนี้มีมีคนยกตำแหน่งให้เป็นสามีแห่งชาติอีกหนึ่งคน
เออยังไงคุณยังไง
เขาไม่สนใจยายดีแล้วครับ
โอ้ เสียงสั่นนะนี่ถ้าฉันอยู่ใกล้ๆฉันจะไปกอดปอบแล้วนะ เสียดายมีมุกดาข้านเอากอดปอบเขาหน่อยสิอ๋อเธอหลีกทางให้เหรอไม่เป็นไรนะ
อ่ะ ไปต่อครับไปต่อ
เอาไปต่อ คือจริงๆแล้วจะบอกว่าแถวนี้มียูโรอยู่ด้วยนะแต่ว่าเขาเข้ามาไม่ได้นะครับคุณผู้ชม
เพราะเป็นความลับของราชการ
ความลับอีกแล้วเพราะว่ากูโดนไล่ออกกันทั้งหมดนะฮะเอออ่ะอ่ะอ่ะนี่มีคนบอกว่าอยากให้ทั้งคู่แชร์วิธีการบอกรัก โดยที่ไม่มีคำว่ารักหน่อยเออ เพราะเอาจริงๆนะในละครตอนเนี้ยเหมือนเขาจะรักกันแล้วป่ะแต่ก็ยังมีความปากแข็งกันอยู่บ้าง แต่ว่าไอ้เบรกสุดท้ายก็เห็นมุกดาวิ่งเข้าไปกอดอยู่นะตอนที่แบบว่าเข้มไปเถียงกับพี่ปังเนาะ
นั่นนั่นก็บอกรักแล้วไง
เออก็บอกรักแล้วแต่สองคนนี้มีวิธีการที่บอกรักแบบไม่บอกรักมั้งไหมไม่แบบว่าไม่มีคำว่ารักอยู่ในประโยคนั้นนะมีไหมอุ้ยเครียดเลยเครียด เครียด
ไม่ไม่ได้เครียดถ้าเป็นหนูหนูก็เลือกที่จะกอด
เออทำไมอะทำไมอะ
คน การกอดก็คือมันพิเศษแล้วไงถ้าถ้าเราไปกอดเองนะ
ฮะ ครับ
ใช่มันมันถ้าระยะเวลาผ่านมาคือถ้าเราไม่ได้พูดอะไรกันแต่ว่าอยู่ดีๆเราไปกอดด้วยแบบด้วยอะไรก็ตามเป็นห่วงหรืออะไรก็ตามก็คือเขามีความสำคัญกับเรา
เออไปก่อน ครับ เอ้ยตอบดีนะบางทีการกอดมันก็ไม่ต้องพูดเนาะ
ใช่
เออในมันอยู่ได้ในทุกๆโมเมนต์ไงทั้งความสุขความเศร้าต่างๆ
ใช
แต่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ก่อนหน้านั้นมีอะไรเกิดขึ้นนะไ
่
เออ
ม่ใช่แบบเออไปเจอเรื่องอะไรแย่ๆมากอดอันนั้นก็คือจะกอดปลอบ
เออเจอเรื่องแย่ไหมช่วงเนี้ย
อ่า
ไม่แย่ครับ
อ๋อไม่แย่นะโอเคโอเคได้
ชีวิตดี
ชีวิตดีชีวิตดี
อาชีวิตดีโอเคข้ามไปเดี๋ยวฉันกอดแทนนะฮะอ่ะคุณเข้มล่ะคุณเข้มมีวิธีการบอกรัก แบบไม่มีคำว่ารักไหม
เอาตรงๆนะ
ไม่เอาเรื่องขโมยของนะ
ไม่ขโมยของ
โอเค
เครียดกว่าฉากนั้นอีกตอนเนี้ย วิธีการบอกรักโดย โดยที่ไม่ไม่ไม่มีคำว่ารักก็คงเป็นเป็นการดูแลแหละครับ
เออ การดูแล
ดูแลใจใส่
การกระทำเสียงดังกว่าคำพูดเอออ่ะขยายความหน่อยคือยังไงการดูแลเนี่ย
ความรักสำหรับอะไรสำหรับครอบครัวสำหรับแฟนสำหรับอะไรเงี้ยก็คงดูแลถ้าเขาต้องการอะไรเราก็คง
ครับ
support เขาในทุกๆเรื่องเลยแหละครับ
เออเออ
ก็คงถ้าเกิดว่ามีเรื่องเครียด
อืม
ปรึกษาได้ให้กำลังใจกันได้
เออ
มีคำแนะนำให้กันได้
ครับ
ดูแลกันได้อะไรเงี้ยฮะ
ถ้าเครียดเรื่องเงินปรึกษาได้ไหม
ปรึกษาได้ครับ
อ๋อ มุกดา พี่ยังไม่มีค่าเช่าบ้านเลยเดือนที่แล้วยังไม่ได้จ่ายเลยเธอเธอว่าเข้มเขาจะช่วยฉันได้ไหม
ได้ดอกเบี้ยร้อยละห้าสิบ
ช่วยได้
โอ๊ย ไม่ต้องช่วย <laughs> ดอกแพงอ่ะเออ
ช่วยได้ อ่ะร้อยละยี่สิบก็ได้ลดลงมาหยวนหยวนพี่น้องกัน
ไม่ต้องพูดไม่ต้องลดแล้วถ้าลดขนาดนั้นเออแสดงว่าแต่ละคนก็จะมีวิธีการของตัวเองเนาะ
ครับ
อ่ะแต่ตอนนี้เนี่ยนะฮะอยากจะบอกว่าคุณหญิงซีรีแม่ยายในเรื่องพี่ตองสาวิตรีไม่แผ่วเลยนะ
โอ้
ครับ
เมื่อวานก็แสดงละครใส่เธอถูกต้องไหม
ใช่ใช่ค่ะคิดว่าเป็นแฟนนินอีกคนนึง
เออสุดท้ายเขาหึงลูกเขยหรือเปล่าหรือไงวะ
เหมือนเขาหึงลูกเขยตลอดเวลานะคะแม่สิรีจริงๆคือแบบพอมีปัญหาหรืออะไรกันอย่างเงี้ยแม่ก็จะเข้ามาขวางเหมือนแบบ
อืม
แล้วกลายเป็นแม่เนี่ยได้อยู่ใกล้นินมากกว่าเราอีก
เออน่าดิเธอได้ถามพี่เพชรกันไหมว่าสรุปแม่ยายยังไงเนี่ย
ค่ะก็ตลกตลกใส่พี่เพชรแม่ยายเหมือนแฟนเลยตอนเนี้ยคือแบบจะงอนกันจะใครเข้ามาเนี่ยแม่ยายก็จะไปขวางจะแบบด่าแทนลูกเสมอ
เออ เออ อืม
ลูกได้แค่งอนแล้วหนีไปอะไรอย่างเงี้ย
เออก็คือต้องเปลี่ยนใหม่แล้วจะไม่พูดว่าแม่ยายแล้วต้องเป็นคุณแม่ยายก็เสียงสูงใส่หน่อย
เดี๋ยวนะ
แม่
มันคุ้นๆแฮะครับ
คุณแม่
มันคุ้นๆแฮะ
แม่เป็นไรอ่ะบอกเออต้องถามหน่อยก็ต้องถาม
อ๋อ
เอาเธอ
เดี๋ยวนะ
โอ้ย
มันรู้สึกแบบเย็นๆยังไง
เบาเบา
ไม่เย็นเหรอไม่เย็นเหรอ
ไม่รู้เมื่อกี้ เออ
เอาก็เผื่ออยากถามว่าแม่เป็นไรอ่ะอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อ่ะเอางี้มีอะไรอยากบอกคุณหญิงซีรีในเรื่องไหม มีอะไรอยากบอกเขาไหมคุณหญิงซีรีในเรื่อง
แม่
โอ๊ย ให้หยุดได้แล้วเหรอหรือยังไง
ให้อยู่ได้แล้วบอกบอกคือ
อันนี้คือในเรื่องเนาะ
เปลี่ยนมุมมองใหม่ซะ
อ่าโอเค
อ่าแล้วครอบครัวเราจะได้มีความสุข
เอ่ออันนี้คือบอกพี่ต่องนะฮะบอกพี่ต่องสาวิตรี
ครับใช่ใช่ไงก็บอกว่า เปลี่ยนความคิดใหม่
อ่า
เอาอะไรที่มันถูกต้องอ่ะเข้ามาอยู่ในชีวิตตัวเองบ้าง
เออ ก็ดี
จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
เออ
คนจะได้ไม่ต้องลงทวิตด่า
เอ้ย ใช่ไงเพราะในละครไงด่าไงใช่ไหมล่ะ
ก็ใช่ไง ก็ใช่ไง ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เพราะว่าคนด่าเพราะว่าแม่กีดกัน แม่กีดกันเราสองคน
เออ แสดงละครตลอด
ใช่กีดกันเราสองคนอยู่ตลอดเวลาคุณแม่ก็ต้องโดนด่าเป็นประจำก็บอกว่าปรับความเข้าใจใหม่ปรับ
อืม เออ เออ
แนวคิดใหม่ให้มันถูกต้อง
นี่ ตอนนี้คุณตั้มหน้าเหลือสองนิ้วอยู่นะ
กินปลาต้องโกไหมกินปลาต้องโกไหม
เคย เคยไปเล่นสะพายโซเนี่ยใช่ไหม
เออเออเขินไปได้จะไปให้โซนะฮะเขินไปได้จะไปให้โซ
ใช่ป่ะ ใช่ใช่
นะฮะอ่ะมุกดาล่ะอย่าบอกอะไรกับคุณแม่ตัวเองไหม คุณหญิงซีรีไม่บอกไม่บอกนะ
ไม่มีอะ ไม่บอกอะไรทั้งนั้นตอนนี้เปลี่ยนเรื่องเลย
เราเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องอ่ะจริงๆวันนี้เรามีฉากฉากหนึ่งที่อยากให้เข้มกับมุกดาเนี่ยเล่นกันแบบสดๆเพราะว่ามันเป็นฉากที่น่าประทับใจเหมือนกันเอ้าเธอเจ้าที่ผีในห้องบอกว่าไม่พอใจเหรอ <laughs> นี่คือก็คือจากปาท่องโก๋อ่ะ
อ่า
น้องๆจำกันได้ไหมฉากนี้อ่ะให้ดู อ่ะเพิ่มเสียงยังไงจ๊ะ บ้านไม่มี iPad ด้วยเธอเสียงอยู่ไหนวะ อ๋อเออนี่ไง
อันนี้ผม
นี่ฉากนี้
อันนี้คุณ อันนี้คุณ อันนี้ผม
react สดๆนะจ๊ะอันนี้
แล้วไงต่อ เห็นไหม มีกันและกัน
โอแออยู่นะเขาหวานอยู่นะบักนินเนี่ย จีบสาวเก่ง เนาะ
เป็นคนขี้อ่อยเป็นคน
โอแอ
เออ
ขี้อ่อยเป็นคนขี้หยอด
อ่อยเก่งเหรอ
โดยธรรมชาติของเขา
อ่านะฮะ
โดยธรรมชาติของเขาเขาคงไม่ได้คิดว่าจะทำให้ ให้คุณชมชอบหรอก
เออ
แค่รู้สึกว่าเราอยากทำอะไรให้เราก็แสดงออกให้เห็นแล้วก็จริงๆอ่ะมันแทบจะไม่ได้มีความหมายอะไรเลยนอกจากเรื่องที่เขาอยากใส่ใจคนที่อยู่ข้างๆเขาแค่นั้นเอง
อื ม ไมโครเวฟเวอร์เออ
อบอุ่นเนาะ
อบอุ่น อบอุ่นกว่าคุณอะไรกระทรงกระสะนะโมตัสสะอะไรอ่ะสามีชั่วคืนอีกอ่ะ
เฮ้ยว่าเขาไม่ได้นะ
เอาทำไมล่ะ
แฟนคลับเขาแรงนะ
อุ้ย
ระวังนะ
เขาเป็นอะไรเขาเป็นอะไรตำแหน่งเขา
เขา
สามีแห่งชาติ
สามีแห่งชาติจะไปว่าคุณขยะแบบนี้ไม่ได้
เฮ้ย
อะไรนะ
กระสะกระสะ
ชื่ออะไรนะ
คุณกระสะ
คุณกษัตริย์จะไปว่าเขาแบบ
เออไม่ใช่คุณขยะ
ไปว่าเขาแบบนี้ไม่ได้
ยิ้มให้คน
คนเป็นโรค
เออ
ร้องไห้กับตัวเอง
โอ้ฉันปวดหัว อ่ะกล้าแซวนะครับว่าเขาอยู่แถวนี้นะครับอ่ะย้ำอีกครั้งอ่ะ
ขอโทษขอโทษแฟนคลับยูโรแกล้งกันเล่นเฉยๆ
ขอโทษนะขอโทษนะ
เย้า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 
มุกดาพูดหมดเลยเธอก็เห็น
ใช่ใช่
เงียบตั้งแต่ครึ่งคลิปแล้วเนี่ย
เอาเหรอ อ่ะจำฉากนี้ได้ไหมอยากให้แบบหยอดกันแบบสดๆเพราะเรามีปลาต้องโก
โอเคไหม
ที่ทอดมาตั้งแต่เมื่อเช้า
ตั้งแต่เมื่อเช้า
ของเมื่อวาน
พี่กินไหม
ไม่กินดิ
โอเคเอามา
อ่ะไหนลองสีมา
สอง
ฮะฮะ นี่นี่อ่ะต้องมีนิดนึง
อ่ะพี่นิวให้คิว
เพราะว่ากระโปรงมุกดานี่คือแหวกไปถึงห้าแยกลาดพร้าวแล้วนะคะตอนนี้ โอเคมาพร้อมนะ
อ่ะ
ห้า สี่สามสองหนึ่ง action
โอ้โห
เฮ้ย
คุณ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 เจ็บมันเจ็บมันเจ็บมากๆเลยนะเนี่ย
อะไรของนายเนี่ย
ก็คุณแยกเขาออกจากกันแบบนี้มันก็ต้องเจ็บปวดเป็นธรรมดา ไม่แล้วไม่มีอะไรให้ผมตัดเลยเหรอครับ
ไม่มีอะไรครับ
<laughs> คือเราเราจะฉีกกันอย่างนี้เลยครับ
ก็ฉีกก็ฉีกไปเลยครับ
มันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมฮะ
มันเรื่องปกติฮะ
วิธีการกินปลาท่องโกมันต้องแบบนี้
เออเออเออ โอ้โหเหนียวมาก
โอ้ยเหนียว
โอ้ย
ยังไงนะในละครยังไงนะ
อ่ะ อันนี้ของคุณ
อ่า
อันนี้ผม
เออ
อันนี้คุณ อันนี้คุณ อันนี้ผม เห็นไหม ว่าเรายังมีกันและกันอยู่เหมือนเดิม
แฟนละครไอม้วนชาวบ้านแปดอ้าวแล้วไงต่อ
แค่นี้
เอาแค่นี้ได้เหรอเธอไม่มีหยอดเขากลับเลยเขาหยอดเธอขนาดนั้นน่าหนูโฉม
อืม
ว่า
ได้ค่ะเย็นนี้เจอกันที่กระท่อม ไม่มีเหรอ
เอาพูดกลับเหรอ่ะ
ร่วมกับ
พูดกลับ
สอนอโคคามเอาโอเคน่ารักมากปรบมือ เออเนี่ยเห็นปะจะบอกว่าเขาเป็นเคมีที่ดีมากนะคุณผู้ชมทั้งทั้งเข้มกับมุกดาได้เลยจ้ะคือ
ยูเปียกยูเปียก
ขนาด ฉากอะไรแบบเนี้ยเล็กๆน้อยๆอ่ะเออเธอดูแบบเป็นเคมีที่เข้ากัน อยากจะมีละครเรื่องที่สามที่สี่ต่อไหม
ยูเปียก
ถ้ามีโอกาสค่ะถ้าถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกก็คงจะดีค่ะยังไงก็เป็นเป็นคนที่เราเคยร่วมงานมาด้วยแล้วรู้จักกันมา
ขยับจอ
ขยับจอมา
อ๋อขยับจอ
มัน
เออ
เอาพอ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 โอเค
รู้จัก รู้จักกันพอสมควรแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนที่ร่วมงานด้วยง่ายแล้วก็
อืม
ไม่ว่าเราจะเล่นบทบาทอะไรเราสามารถ adapt เข้ากับเขาได้ง่ายค่ะ
เออคุยกันได้เนาะอ่ะเข้มหน่อยถ้ามีโอกาสเรื่องที่สามเรื่องที่สี่ตามมาว่าไง
ดีครับดีครับ
เออ ได้นะก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคู่กันละครเรื่องอะไรบ่วงวิมาลา
อ๋ออันนั้นพูดกันอยู่แล้วพูดกันอยู่
ใช่ค่ะ
เออ
แล้วมันเป็นภาคต่อที่เรายังต้อง คงรับผิดชอบร่วมกันอยู่นะครับผมในเรื่องบ่วงวิมาลานะครับผมก็ยังยัง
ฮะ เออ
มีผลงานร่วมกันให้กับแฟนๆได้ชมกันอยู่ครับ
แต่ว่าจริงๆอันนี้อย่าลืมนะเพราะว่าคุณหนิงปณิตาคือไม่ได้เลยนะฮะถ้าไม่พูดถึงละครเรื่องนี้
ใช่
แม่งอน
แม่จะโกรธเออแม่จะกริ้วนะเออเพราะว่าตอนแรกเนี่ยมารับเชิญเฉยๆได้ข่าวแต่ว่าเล่นจริงเนี่ยเล่นเล่นไปกี่ตอนละตอนนี้
เยอะครับเยอะ
เยอะมากเลยนะฮะ
เกือบจะเกือบจะทั้งเรื่องครับ
เออกับทางเรื่องเนาะโอ
เกือบจะทั้งเรื่อง
ห้าหกตอนใช่
เค นะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามแฟนๆหน่อยแล้วกันเพราะใกล้สี่โมงเย็นแล้วนะฮะเดี๋ยวนิวมีธุระฮะ <laughs> เดี๋ยวจะไปตัดเส้นทางบันเทิงคืนนี้ทำหลากหลายหน้าที่โอเคอ่ะเดี๋ยวตอบคำถามแฟนๆหน่อยแล้วกันเนาะนะฮะอ่ะมีคนถามว่าหลังจากละครจบจะมีโปรเจกต์
ค่ะ
meeting ไหมคะเออเหมือนครั้งที่แล้ว มีไหม
ไม่น่าไม่น่าใจฮะ
ไม่แน่ใจก็คือไม่แน่ใจบวกกับยังไม่รู้ต้องถามติ่งนะฮะให้ติ่งไปจัดการพี่ติ้งไงพี่ติ้ง
ไม่น่าใจ ยังไม่รู้ ครับ
ติ่งของเข้ม นะฮะ
ถามพี่หนิงด้วย
เอาถามพี่หนิงด้วยเนาะ
ใช่
มีก็คงจะต้องไปรอนู่นแหละครับบ่วงเลยฮะ
ใช่
เออนะฮะมีคนถามว่าหากอนาคตมีโอกาสได้ร่วมงานกันอยากเล่นละครแนวไหนคะ เออคิดไว้ไหม
หนูชอบดราม่า
โอ้ดราม่าเหรอดราม่าคือนางเอกโดนรถชนแขนหักสองท่อนตั้งแต่ตอนแรก ได้ไหม
เปลี่ยนตัวนางเอกเหรอพี่
เหรอเอาก็ดราม่าไง กลัวดราม่าไม่พอ
ครับพระเอกก็ต้องขอทานแล้วฮะ
แต่ใช่ เออ
ขอทานเจอกัน
เออหุยหรือว่าเธอเป็นมาเฟียไหมแล้วเขาเป็นเหมือนกับแบบลูกแบบคือแบบเป็นคนจนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยเออก็
ขอทานเจอกัน
ไปทำผิดไว้เขาโกรธอะไรเงี้ย
ดีนะ เอ อแนวมาเฟีย
เรื่องแนวนี้หนูอยากเล่นอยู่แล้วใช่หนูเคยพูดอุ้ยขอโทษโทษโทษ
เอาเหรอ เออเออเออก็ดีนะ
เคยเคยพูดเคยพูดไปอยู่เฮ้ยขอโทษแต่สองรอบแล้ว
เออเออเออ แต่สองรอบแล้วอุ้ยตายแล้ว
เตะไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชิน
เออ จะมาเปลี่ยนเตะเป็นถีบเลยก็ได้อ่าโอเคอ่าอ่าต่อไปนะ
แนวไหนนะเมื่อกี้
แนวตั้ง
มาเฟียมาเฟีย
แนวมาเฟียเออก็ได้อยู่อยากถามบักนินว่าเวลาหึงคุณโฉมจะโหดไหมคะ เออโหดไหมโหดไหม
ไม่โหด เวลาทุกครั้งที่ที่ไม่สบายใจหรือไม่พอใจเราก็จะค่อนข้างที่จะเข้าไปคุย ตรงๆว่าเหตุการณ์ที่ที่เราได้รับมาเนี่ยมันคืออะไร
ครับ อ๋อโอเค
ก็จะคุยกันได้จบในตอนนั้นอะไรเงี้ย
โอเคเดี๋ยวดูต่อไปเรื่อยๆนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเกมจะพลิกแล้วคนนี้จะแบบว่าจะออกแนวหึงหน่อยคนนี้ก็จะง้อเก่งเพราะเดี๋ยวจะมีลิเบียเข้ามา
ไม่หึงก็แย่แล้ว
เออใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ไม่
ผู้หญิงสี่คน
ไม่ใช่คนเดียวไง
โอ้ตายแล้ว หลอกมาโอ้มีสี่คนเลยเหรอ
สี่คน
ใช่ ให้พูดชื่อไหม
มาลุมมาต้มหลุมรักแมรี่อ่ะมีใครบ้างพูดสิ
ไม่ได้ยังบอกไม่ได้ยังบอก
แอน
เอายังบอกไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ บอกไม่ได้ก็จะมีมีมีอ่ะ
มีคุณมีคุณหญิงซีรีหนึ่ง
ก็ก็จะมีกุ้งเสียบ
กุ้ง
กุ้ง
กับน้ำ
เสียบ
เสียบ
หนึ่งน้ำหนึ่งที่
น้ำหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
รู้
แล้วมีตัวละครลับอีก
มีอีก
เออนะฮะอ่ะเดี๋ยวต้องรอดู
มีอีกมีอีกจะได้หลังๆจะได้รู้ปมของป๋าว่าทำไมป๋าถึงเข็ดกับความรัก
อ๋อ เขาเป็นผู้ชายมีอดีต
จะมีจะมีเซอร์ไพรส์มาจะมีเซอร์ไพรส์มา
โอ้ยอุ้ยมีสะใภ้อีกเหรอ
ใช่นั่นก็คือพี่หนิง
<laughs> มาทำอะไร หนิงมาทำอะไรคุณหนิงมาทำอะไร
ฮะ เล่นเป็นแฟนเก่า
อ๋ออ๋อที่เป็นแฟนเก่าชาติที่แล้วด้วยนะคะเพราะว่าชาตินี้เกิดมาเป็นไก่หนุ่งหนิง <laughs> ที่อยู่
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
พี่หนิงโกรธแล้วนะ พี่หนิงโกรธแล้วนะ
ข้ามภพข้ามชาติ แม่หนูขอโทษหนูขอโทษอ่ะอ่ะปิดท้ายแล้วคุณผู้ชมท้ายไลฟ์แล้วนะครับผมเดี๋ยวจะให้แต่ละคนเนี่ยฝากละครเรื่องนี้กับคุณผู้ชมหน่อยครับ
ฮะ
อ่ะแล้วจะคุณเข้มก่อน
อันนี้หมดเวลาแล้วพี่
หมดเวลาแล้วเพราะว่าฉันต้องไปตัดเส้นทางบันเทิงเดี๋ยวไม่ทัน
นอก
เส้นทางบันเทิงคืนนี้นะเราดูด้วย
คือ นอกจากสดๆบทไม่มีโดนตัดเวลาแล้วนะ
<laughs> แรงมาก
ตอนนี้ไลฟ์สดก็โดนตัดเวลาแล้วนะ คนกำลังสนุกสนานกัน
มุกดา
แล้วก็จะตัดทิ้งไปแบบนี้แล้ว
ช่วยฉัน ช่วยด้วยเข้ม
ไม่รู้จะช่วยยังไงเลยพี่
ฉันทำหลายหน้าที่อะเข้มเธออะดังโด่งดังแล้วตอนนี้บอกหน่อยเดี๋ยวว่าฉันได้ทำงานน้อยกว่านี้หน่อย
เข้ม จริงๆไม่จริงจริงๆให้เข้มนั่งไลฟ์ต่อคนเดียวก็ได้นะ
ได้แค่คนเดียวก็ได้อะ
เฮ้ย
โอ้ย
แค่คนเดียวก็ได้
อยากอยู่ด้วยได้ไหมล่ะ
ได้
ให้เราอยู่ด้วยได้ไหมอะ
เข้มเข้มได้หมดได้หมดได้หมดอยากกี่คนก็ได้
อยากอยากอยากอยู่ไหมเราอยากอยู่กับเขาไหมเนี่ย
ได้
อ้าว เราไม่ได้สุดเลยเพราะอะไรรู้ไหมดูแบบรอบโอมากาเสะจะแบบปิดรอบแล้วอะคือคือต้องต้องรีบไปกินแล้วตอนเนี้ย เอออ่ะทวนทวนคำถามเนาะก่อนฝากละครนะฮะอ่ะอย่าลืมเดี๋ยวเรามีของมาแจกตอนนี้ยังตอบมาได้อยู่นะครับว่าคุณประทับใจฉากไหนมากที่สุดในละครเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซมีของมาแจกห้าชุดด้วยกันนะฮะเป็นโปสเตอร์กับไดอารี่เซ็นแบบสดๆเลยนะครับผมตอบมาได้เลยตอนนี้นะฮะ อ่ะทิ้งท้ายพี่เข้มครับฝากหน่อยละครเรื่องนี้ครับ
ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมคืนนี้ก็ยัง on air อยู่นะครับผมเป็น อี พี ที่สิบแล้วนะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนรอติดตามนะครับผมความสนุกความเข้มข้นนะครับวันนี้ก็มีเซอร์ไพรส์หลายๆอย่างมาให้กับทุกคนได้ติดตามชมกันครับ
นี่แรงมากมีคนบอกว่าถ้านิวหนวดไม่ว่างก็เปลี่ยนพิธีกรสิครับ
โอ๊ย โอ๊ย
แรงมุกดา
โอ๊ยพี่พี่พี่นิวดีพี่นิวดีช่วยหนูทุกงานเลยให้พี่นิวอยู่เถอะ
มุกดา เออ เอ อเออบอกหน่อยว่างานไหนมีมุกดาต้องมีนิวหนวดไม่งั้นมุกดาไม่มาพูดเลยพูดดิพูดดิ
งานไหนไม่มีพี่นิวหนูก็ไปได้ค่ะ
มุกดาเอานิ้วมาสิโอ๊ยอุ้ยตายแล้ว องค์องค์องคุลิมานฉันอะมุกดาไปจ้าฝากละครหน่อย
ค่ะยังไงก็ฝากทุกคนติดตามนะคะเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซคืนนี้ก็บอกเลยว่าวันนี้จะมีความเข้มข้นอีกหนึ่งอย่างเข้ามายังไงฝากเป็นกำลังใจให้ชมนินในละครเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซด้วยนะคะ
เย้ อ่ะเจอกันทุกวันจันทร์และอังคารเนาะสองครึ่งทางช่อง เจ็ด เอช ดี แล้วก็ผลงานของน้องๆทุกคนเลยนะครับผมเดี๋ยวมีอยู่อย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณเข้มกับมุกดานะครับอ่ะอย่าลืมนะครับเดี๋ยววันเสาร์นี้เราจะมีไลฟ์กันกับละครเรื่องเสาร์ห้านะครับผมเวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง อะไรนะจ๊ะ อ๋อแล้วก็พรุ่งนี้ด้วยพรุ่งนี้เดี๋ยวจะไลฟ์ ไอ จี กับน้องแก้มยานิสา อ่าเป็นราชินีนักบูย่านกาญจนบุรีเขาจะมาไลฟ์ใน ไอ จี กับน้องบริสวิชยพงศ์นะฮะพระเอกของเขาจากพยัคฆ์กี้เกติดตามได้นะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่า ห้าโมงครึ่งนะฮะทาง ไอ จี นี่แหละ ซี เจ็ด เอช ดี วันนี้เราทุกคนลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ มาซิมมากระตักกระตักกระเติง